มนต์บูชาครู นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสรัชชังสเสนังสพันธุงนรินทังปริตานุภาโวสทาลัคตุติภริตวานะเมตังสเมตาภทันตาอวิคิตจิตตาปริตังพนันโตสักเคกาเมจรูเปคิลิสิคลตเต จันตลิเควิมาเนทีเปละเถจคาเมตลุวนะขหเนเคหะวัทุมหิเคเตภุมมาจายัมตุเทวาชละทลวิสเมยัคคันทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวลวจนังสาทโวเมสุนันโตธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโลอะยัมภทันตาธัมมัสสวนกาโล อะยัมภทันตา พุทธังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิสังฆังชีวิตังยาวนิพพานังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาข้าพเจ้าขออาราธนาขออัญเชิญองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จมาอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จมาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเสด็จมาเป็นสร้อยสังวาลขออัญเชิญพระการเสด็จมาเป็นดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งหนึ่งสิ่งใดพูดได้พรายใดอย่าได้มาเบียดเบียนดีทาอย่าได้ประมาทพลาดพลั้งขออัญเชิญคุณครูแต่หนหลังคุณพระฤาษีทั้ง108ตนเดชะคุณครูบาติยายอันเลิศล้ำคุณครูอยู่ในธรรมจงมาช่วยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ โอมคุรุเทวะข้าพเจ้าขอยอกรชุลีโดยยินดีเคารพคำนับนบครูผู้เฒ่าแต่ก่อนเก่าและปัจจุบันครูเลขครูยันครูว่านและครูยาครูตำรับครูตำราครูเวทมนต์ดลคาถาครูนโมกอขอและกอกาครูอักขระขอมไทยจนจบหมดที่ข้าพเจ้าได้เล่าเรียนศึกษามาข้าพเจ้าขออัญเชิญคุณครูบาติยายทั้งหลายนั้นเชิญมาประชุมกันณสถานอันเป็นมงคลนี้เถินสิทธิกิจจังกิจจานุกิจกรณียกิจจงเสร็จสมอย่าค้างขัดข้องแรมนานเลยมา สิทธิกัมมังซึ่งบำเพ็ญการงานผดุงเพื่อบำรุงรักษา อย่าเลิศอย่าโรยช้าสิทธิได้พลันเทินแลนา สิทธิการิยะตถาคโต พระสันเพชรเผด็จมารมอดฉันใด ปลอดภัยแผ้วคลาดแคล้วพ้นภัยผ่านฉับพลันเทิน สิทธิลาโภนิรันตรัง อีกราชลาภทุกสิ่งสรรพจงนิรันดรหลั่งล้นดังหนึ่งนาทีทานทนอย่ารู้ขาดสูญเลยนา สิทธิเตโชชโยนิจจังเดชอำนาจแผ่ทั่วผอง อลิสยองย่อนเท้าจงมีชัยชนะทุกด้าวปราบล้างภัยรีแลนา สัพพสิทธิภวันตุโว ขอสัพพพรจงประสาทประสิทธิ์แก่ข้าเสร็จสมดังข้าพ้องพร่ำถวายชนีเทิน สาธุ